สวัสดีครับ ผมเซลนพอีซูซุ6ล้อขนาดกลางตรงนี้นะครับ FRR มีให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ มีเครื่องยนต์ 190 แรงม้า กับเครื่องยนต์ 210 แรงม้า คันนี้ติดตั้งตัวเป็นกระบะเหล็กพร้อมเครนนะครับ ตัวเครนตัวนี้จะเป็นเครนมือ 2 นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถบรรทุกแบบนี้นะครับ ติดตั้งเครนด้วย แล้วก็ติดตั้งตัวกระบะเหล็กเปิด 3 ด้านแบบนี้นะครับ มีให้เลือกนะครับ ย้ำนะครับ มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์ 190 แรงม้า กับเครื่องยนต์ 210 แรงม้า ตัวเครนก็มีเครนให้เลือกทั้งแบบมือ 1 และมือ 2 นะครับ ลูกค้าก็เลือกได้เลย คันนี้นะครับเป็นรุ่นเครื่องยนต์ 190 แรงม้า ความยาวแชสซีนะครับอยู่ที่6เมตร6นะฮะ สำหรับเจ้า FRR คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ยูโร 3 นะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ 2 เครื่องยนต์ด้วยกัน สต็อกของเรายังพอมีเหลืออยู่นะครับสำหรับเครื่องยนต์ยูโร 3 สำหรับตัว FRR ก็มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์ 190 แรงม้า กับเครื่องยนต์210 แรงม้านะครับ คันนี้ 190 แรงม้า เป็นรถใหม่นะครับ รถใหม่ป้ายแดงแต่ว่าตัวเครนตรงเนี้ย จะเป็นเครนมือ 2 เป็นเครนแบบ 2 ปอกนะครับ น้ำหนักการยกก็ 3 ตัน เป็นเครนมือ 2 ถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่สะดวกหรือว่างบประมาณยังไม่เพียงพอนะครับ ก็เลือกเป็นเครนมือ 2 ก็ได้ ความยาวของตัวแชสซีนะครับคันนี้ก็เป็นตัวยาวสุดของรุ่นเลย ยาว6เมตร6แต่ว่าเว้นติดตั้งตัวเครนตัวขาเครนไว้เมตรหนึ่งนะฮะ ตัวกระบะจะยาวอยู่ที่5เมตร6นี่นะครับ เนี่ยยาว5เมตร6แต่ว่าเอาตัวแชสซียาว6เมตร6มาทำแต่ว่าเว้นระยะเครนไว้เมตรหนึ่งติดตั้งตัวเครนมือ2นะฮะ2ปอก3ตัน ตัวแผงกระบะเหล็กตัวนี้เป็นกระบะใหม่นะครับรถใหม่ ตัวรถใหม่กระบะใหม่นะครับ แต่ว่าตัวเครนมือ2ตัวกระบะตัวนี้สูง 80 เซนนะครับ นี่ ตัวนี้สูง 80 เซนเปิดได้3ทาง เป็นกระบะเหล็ก สำหรับบรรทุกของหนักโดยเฉพาะเลยนะฮะถ้าเป็นตัวเครนตัวกระบะแบบนี้ นี่สำหรับยกพวกเครื่องจักรแล้วก็ อุปกรณ์พวกเหล็กต่างๆได้เลยตัวนี้ เป็นเหล็กทั้งชิ้นเลย กระบะเหล็กเปิด3ทาง สำหรับตัวขนาด การบรรทุกของตัวสเปคของ FRR ตัวนี้ก็บรรทุกได้ 10.4 ตันนะครับ ตามสเปคมาตรฐานของโรงงานเลย 10 ตันพูดง่ายๆประมาณ 10 ตัน เนี่ยจะจดทะเบียนเป็นป้ายเหลืองหรือว่าป้ายดำก็ได้ แล้วแต่ลูกค้าเลือก ถ้าลูกค้ายังไม่มีประกอบการเป็นป้ายเหลืองนะครับ ออกแบบออกรถในแบบบุคคล หรือว่าออกแบบออกรถในแบบบริษัท ผมจดทะเบียนป้ายดำหรือว่าป้ายเหลืองให้นะฮะ แล้วแต่ลูกค้าเลย ลูกค้าเลือกได้ เป็นป้ายเหลืองประกอบการร่วม หรือว่าป้ายดำเป็นรถบรรทุกส่วนบุคคลใช้ในงานบริษัทของท่านได้เลย หรือว่าลูกค้าท่านใดที่จะออกรถในแบบบุคคลนะฮะผมจดทะเบียนประกอบการเป็นป้ายเหลืองให้ ทำให้หมดเลยโปรโมชั่นของรถรุ่นนี้ก็ดาวอยู่ที่ ไม่รวมเครนนะครับ เงินดาวอยู่ที่ 79,000 ตัวเครนนี่ก็สามารถจัดรวมไฟแนนซ์ได้จะเป็นเครนมือหนึ่งหรือมือสองก็ได้ลูกค้าก็เลือกมาได้เลย นี่ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเซลล์นบได้เลยนะฮะ เครื่องยนต์ยูโร 3สำหรับตัว FRR ก็ยังพอมีรถอยู่นะครับ หมดจากสต็อกยูโร 3 ตรงนี้ต้องเป็นเครื่องยนต์ยูโร 5 แล้ว โทรหาผมได้เลย 0814676289 เซลล์นบนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม